วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาฟังเสียงยาง GT AT70 ตัวนี้ว่าเสียงดังขนาดไหนนะครับ ก็ เนี่ยยางใหม่ๆสดๆเลยเพิ่งใส่เมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไป test กันว่าดังประมาณไหนเพราะว่าเห็นถามกันเข้ามาเยอะเสียงดังไหมเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันครับ ไปครับ เห็นลูกค้านะครับถามกันเข้ามาเยอะว่า ยาง GT นะครับ AT70 เนี่ย ขับแล้วเสียงดังไหมวันนี้ผมก็มา test ให้ดูเลยครับนี่นะครับนี่กำลังขับอยู่ นี่กำลังขับนี่เรามาฟังกันด้วยกันนะครับ มีเสียงไหมฮะตากล้องเป็นไงเงียบไหม
เงียบครับ
เงียบมากเลยเนาะ ถือว่าเงียบนะครับ เนี่ย นี่เราฟังไปพร้อมๆกันเลยนะว่า ยาง GT AT70 แหละระดับเสียงประมาณไหน คือขับสบายหูเหมือนยาง ดอก HT ธรรมดาเหมือนพวก Bridgestone อะไรพวกเนี้ย D684 อะไรพวกเนี้ยครับเหมือน ยางรุ่นอื่นน่ะที่เป็นดอกธรรมดาแต่ตัวนี้เป็นดอก AT ดอกค่อนข้าง ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปดอกสวย แล้วก็ เวลาวิ่งเนี่ย ถือว่าเงียบไปเลยทีเดียวครับเนี่ยขับอยู่เงียบมาก นะครับ โอเค ก็อย่าลืมถ้าชอบยาง GT AT70 เนี่ย ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ ทาง Facebook Fanpage เนี่ยวันนี้ผม LLT ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบ กันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีคลิปอะไร จะพาไปดูอะไรนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดติดตามด้วยวันนี้สวัสดีครับ